ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็
ก็จะมา
มี มี FC มีพี่น้อง ถือว่าพี่น้องลูกหลานนะครับ มาจากจังหวัด
หนองคาย
หนองคายพลพิสัยหนองคายนะครับ โอ้โห
อยู่สวิตเซอร์แลนด์
วันนี้
มามา
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
นี่แหละแล้วก็จะไปเที่ยวไอ้
โอ้ยหนูน่ารักจังเลยครับ โอ้ตาขอ วางวางถ่ายถ่ายให้หน่อย เออกับหลานหน่อยกับหลานหน่อยครับเออ ยกนิ้วให้
อ่ายกนิ้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอารูปขึ้น
ลุงพลมาค่
โอ้คงค่ำนะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะถึงเพิ่งจะถึง
ำก็จะพักกันที่นี่ค่ะเพราะว่าหาที่พักก่อนเพราะว่าจะต้องถ่ายรูปให้ได้เพราะว่ามาไกลมาก
ใช่ใช่โอ้
ไม่งั้นไม่ยอม
อยู่ อยู่อยู่ด้วยกันหนึ่งก็มีบ้านพัก แถวนี้มีบ้านมีบ้านพัก เออเขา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 มี เขามีที่พักแล้วก็สองบ้านญาติที่สามก็ ถ้าถ้านอนรีสอร์ทก็ได้ ก็ได้นะ
เตางอยหรือไม่ก็ดูกันก่อน
เออ ไม่ไกลเลย ถ้าหากมา มาไม่ไม่มากก็บ้านบ้านญาติซี่ก็ ก็พักได้สิบคนนี่พักได้สิบคนนี่สบายมาก
รวมใน
ครับสวัสดีครับ ขอถ่ายขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ มาจากหนองคายบ่
มาด้วยไทยด้วย
มาด้วยกัน มาแต่หนองคายเนาะโอ้ยพี่น้องมาแต่หนองคายโอ้ยขึ้นหอดขึ้นหอดขึ้นเดินเด้อตาชานเด้อตาชานขึ้นหอดเออ
ผมมาจากระยองครับ
มาจากระยอง
มาเป็นเพื่อน
ก็ไม่เป็นไร
กันครับ
ครับ มาจากระยองก็มาเป็นมาเป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับตาขออนุญาตถ่ายหน่อยถ่าย มาถึงบ้านกกอกแล้ว มาถึงบ้านกกอกแล้ว
น้องไอ้น้องไอ้ถ่ายน้องไอ้ถ่ายให้ป๋าหน่อยอย่าเพิ่ง
ใคร ใคร บอกใคร
บอกเจ้าอะไร ตัวมารับด้วย
ครับขอบคุณครับ
อยากมานานแล้วครับ
ครับครับ ครับ
ไม่เจอลุงพลเนาะ
เดี๋ยวลุงพลก็ค่ำๆคงมา ไปไปกันแต่เช้าเมื่อเช้าไปกันแต่เช้า ครับสวัสดีครับ คุณหนูครับ หนูครับ โอ้โห ลูกหลานมาเยี่ยมมากกอกเออลูกหลาน มาแต่หนองคาย มาแต่หนองคายเด้อพี่น้องมาแต่หนองคาย อืม หลายๆถ่ายคลิปไว้ ถ่ายถ่ายคลิปไว้ อืมถ่ายคลิปไว้ เออถ่ายถ่ายนี่ก็ได้ภาพนี่ก็ได้
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าได้ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายรูปไปลงคลิปโอ้คนบ้านนี้เขาทำเยอะเลยเขาทำเยอะเลย เออทำเยอะเอ้าเมื่อตะกี้มีคนมาจากเอ่อทางโน้นเขาบอกว่าเขาถูกมาอธิษฐานถูกหวยห้าใบรางวัลที่สองเขาเลยมาทำบุญ เอ่อร่วม
จ้าจ้าโอเค
เขาเลยแวะมาทำบุญร่วม โอ้มันนี่ให้ตาซ่านถือนะกว่า อืม
ตาชานมีเลขป่ะล่ะ
มันออกมาแล้วมันเขาบ่ได้มีขายเลขตาฝันน่ะ
จ้ะเลขเนี่ย
ตาฝันว่าเห็นพระอาจารย์ที่อยู่ในวัดน่ะนะเพิ่นสิเพิ่นลงมา เอ้าคือสิกไว้แท้อาจารย์วะ
อือฮะ
สิกแล้วบวชบวชมาเหิงแล้วจักปีเหรอห้าหกปีว่าซั่นตาไปซื้อเลขห้าหกหกห้าฮอดบ่มีขาย
อ๋อลอตเตอรี่ป่ะปะ <laughs> คุณหนูซื้อได้
ลอตเตอรี่นั่นล่ะ ลอตเตอรี่นั่นล่ะบ่มีเลยแผงไหนก็บ่มี
ตรงกัน
บ่มีเลย
ตรงกัน ตรงกันจ้ะ
ก็เลยบ่ได้บ่ได้ก็อย่าดอกวะไม่ได้
ทุจ้ายังทุญาตาชานยัง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณหนูน้อยหนูน้อยจ้าหนูน้อยจ้า
ลูกครึ่งสวิตค่ะ
เออ ถ้าถ้าอยากเห็นถ้าอยากเห็นหนูน้อยเข้าไปดูช่องตาชานบ้านกกอกเด้อเข้าไปดูช่องตาชานบ้านกกอกเด้อจะเห็นหนูน่ารักนะหนูน่ารักเดี๋ยวตาก็จะไปลงคลิปอีกหน่อยตาก็ไปลงคลิปเออเออตาก็ลงคลิป
นี่นี่ยังไง
เอา พอละ ครับสวัสดีครับพี่น้องจังหวัดหนองคายครับพี่น้องจังหวัดหนองคายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนองคาย คนที่ใจหนองคาย
เปิดแมสไหนล่ะ
เข้าทั้งสองฟีนั่นแหละ
เปิดแมสมึงดู
เปิดแม่ให้ตาเบิ่งดู
เปิดแมสมึงดู
ฮะ
โอ้ยเปิดแมสให้เบื้องนี
เปิดแม่ให้ตาเบิ่งดู
้ เปิดแมสให้เบื้องนี
โอ้ ตาชาน
้
อาจารย์ไฮเทคขนาดเลยตาชาญน่ะ
เออเปิดเปิดแมสให้เบื้องนี้ ครับ
อาจารย์ไฮเทคเลยแม่นี่หวัดดียัง
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าแล้วครับ
กรีดแท้เนี่ยนนนนตาหันไปทางนน
ครับ
หันไปทางนนตา
ครับ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วหนูน้อยน่ารักนะหนูน้อยน่ารักถ่ายเลยนะครับ โอ้โหถ้าหากถ้าหากเขาไม่ไป
มาต้อนรับแทน นายพลลุงพลบ่เนี่ย
ไปเป็นยี่สิบสามสิบช่องไปหมดทุกช่อง
ชานแต่ชานพ่อจะพ่อ
มาลามา
อืม
ป้าแตน
ต้อนรับแทนลูกชายบ่
ครับ มานะตามมามาอยู่มาอยู่น้ำหลานมาเบิ่งหลาน
อ๋อจ้ะ
เออเขาไปเบิด
เอาไปเพื่อนจะมารับแก้บนเนี่ยได้ได้ไทยยูทรงยูทูบ
อืม ครับ ครับ อธิษฐานเอาเด้ออธิษฐานเอาเด้ออยากได้อะไรอธิษฐานเอาได้ทุกอย่าง
นี่แหละจะได้บ่โชคนี่
ครับ อธิษฐานเอา ขอโชคได้โชค เออขอพร
เอาด้วยหน่อยเอาด้วยหน่อยดิ
ได้พรพรที่ดีนะครับปู่ท่านให้ เออเดี๋ยวจะสร้างให้ครับ
ร้อนนี่นี่ อย่าว่าไม่ร้อน
อยู่หนองคายมีภูเขาอยู่บ่เหรอ
ฮะฟังเรา
มี
นี่จะฟังลาว
โอ้มีโอ้มันต่อกับอัน
ฟังเรา ฟังน้ำโขงเขามองเห็นเห็นภูเขาอยู่
เออฝั่งน้ำโขง อืมเห็น
จ้า
ยายยายบ่หอมเราบ่อยู่
ภูเขาเนาะเห็นภูเขา
นี่เด้บังไฟพญานาคบ่ไปเบิ่งบ่
หน่อย
แล้วบ่อยู่มั้ง
โอ้ยเขาชวนอยู่หากย้านบ่ได้ไปอยู่ดอกเขาชวนอยู่ อันไปไสก็บ่ได้ดอกมันอัน มันเฒ่าแล้วก็บ่ว่าอันนั้นดอกแต่ว่าคันเฮาไปผัดบ่มีผู้อยู่เฝ้าเรือน
เอาอันอันนั้นแต่ได้เราไปประจำแล้วว่าเราไปเบิ่งหมอลำอยู่วัดหลวงวัดไสว่าซั่นแล้วว่า
นาแตน่ะ โอ้ยนาแตน่ะข้ามไปอยู่เรื่อยหนองคายน่ะไปตลอดตอน
เราไปเบิ่งอันหมอลำอันวัดหลวงวัดไสยามอันยามไอ้อันนั้นนะยามอัน
อืม ไปซื้อหนูก็ไปไปซื้อ หยังอยู่ท่าเรือน่ะ
เราไปเบิ่งหมอลำยามงานอันงานอันเดือนเมษามันสิมีดนตรี
กูยังไม่ได้ฉีดเลย
เอออันแต่ก่อนน่ะแต่ไปถ่ายหมอลำ
จ้า
ไปหาถ่ายหมอลำแต่แต่ข้าวมันอยู่อัน อยู่ช่องหกสิบเก้าขอนแก่น
จ้า
มันเฮ็ดงานอยู่ช่องหกสิบเก้า หกเก้าเนาะหกเก้าขอนแก่น
จ้า
มันก็ไปหาถ่ายหมอลำอันแต่ว่า
มื้อนั้นมาก็ไปเขาไปแวะ เล่นน้ำจะไปซื้อที่เขา
อืม นี่เฮือนเฮือนตาก็อยู่หั่นน่ะเฮือนตาน่ะอืมเฮือนตาอยู่หั่นน่ะ
น้ำตาแตก จ้า คิดอะไร เลยไอ้จินอะไร ร้านเขา
เบนบ่บ่หาเสื้อให้แก๊งจำปาผู้นี้ล่ำน้ำแน่นี่
ใช่
มาแต่หนองคายสองคนนี่ล่ะเอาจะล่ำเออเอาเป็นแก๊งจำปาล่ำโลดนะนี่
แจ้งจะป่าไปไหม
เออหนูน้อยนี่หนูน้อยล่ำ
ไม่เป็นด้วย
เป็น เป็น
จะเปลี่ยนเคสอยู่ เคสมัน
หนูน้อยเป็น
หกสิบ
ถ่ายถ่ายแต่นางรำบ้านตัวเอง คนก็ไม่อยากดูหรอก ถ้าถ้าถ่ายถ่ายถ่ายบ้านอื่นบ้างนะโอ้โหเขาก็ดูเขาก็ดูนะเขาก็ดู อืม อืมอืม
ช่วงหนึ่งอยู่ดีๆรถป้านกก็หายไป
นั่น นางรำน้อยๆนะ
หายไป
บ้านเราอยู่หั่นเด้บ้านเราอยู่ในซอยนี่เด้เราอยู่อยู่บ้านแม่บ้านเบ้าหอมน่ะ
ไผ ผู้ใด
แม่บ้านเบ้าหอมน่ะ
แม่บ้านมาหอมบ่แม่นไปนำเขาบ่
บ่เราไปน้ำเขา
แม่บ้านมาหอมไป
เออทำไมกูไม่ถอดแว่นวะ
แอนก็ไปไผก็ไปไปเบิด ยังแต่
เพราะว่าพากันบอกอยู่ว่าลุงพลบ่อยู่
เออยังแต่นี่ล่ะอ่า
เดี๋ยวมื้อเช้าสิเข้ามาหาเราอยู่
พากันกินข้าวเช้ามาแล้วบ่นี่ฮะ
กินมาแล้วจ้า
เออ ก็ ก็มีร้านกับข้าวร้านหนึ่งอยู่นี่ใกล้ๆนี่ข้าวผัดข้าวหยังก็มีอยู่ดอก อืมข้าวผัดข้าวหยังก็มีอยู่ให้คันเฮาหิวข้าวก็เลย อ้าว อันนี้แก๊งจำปามาแล้วบ้านกกอก นั่นสายแต่หลานชายหลานชายเฮาเด้ บ่อันผู้หนึงน่ะแหมกูเจ๋งน่ะแหม
ก็เจียงยังบ่เห็นอยู่
ผมมาไอเก่งโทรมา
เออ กูเจ๋งโทรมาบ่
ตาซ่านนไทยไหม เขาไทยน้ำ
ฮะ เขาถ่ายนำบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายนำอันนั้น อืม ถ่ายกับหลานชายก็ได้ อ่า
หนึ่งสอง
อุ้ย
อย่ากล้องบังไหม
อ่าบังบ่ อ่าบัง
หนึ่งสอง โอเค
อืมโอเค โอ้ถ่ายถ่ายให้ถ่ายให้ผู้นี้เนาะ <laughs> คิดว่าถ่ายอย่างนั้นเนาะ
ยืด กดกด
เอฟ ซี
เออกดกดหาทูบก่อน
อืม
ก็รอ ไปไม่รอก็นั่งรอนะครับเด็กน้อย
โอ้กินยาพาราสิบกว่าเม็ด
เดี๋ยวให้เด็กรำเสร็จแล้วก็ค่อยไปรับแม่มานะคะ
ของไม่ไหวจะกินไอติมพออะไร อ่อนลงน้ำหมดเลย กินลอง
เอ้ยเขาไม่มีตังค์
อะไรอ่ะ มีรำด้วยค่ะ มี เอฟ ซี มาจาก
ขับเรื่อยๆ
ครั้งแรกนะคะก็มาจาก
เอา กิน กินข้าวแล้วกินยาแล้ว
ยังครับ
ยังปวดหัวอยู่บ่ไม่ได้ปวดบ่
โอ้ผมกินไปสิบกว่าเม็ดแล้วผู้ใหญ่
โอ้กินมากกินเยอะกินเยอะนะอย่ากินเยอะเกินเลยนะ
เมื่อคืนก็กินอีกสองเม็ด
เออเมื่อคืนกินจะนี่หน้าหน้าตาหน้าไม่ล้างเลย
ค่ะ กินไอติมเสร็จก็ต้องกินอีกหนึ่งเม็ดโอ้โห
อ๋อน้องน้ำมนต์อันนี้น้องน้ำมนต์
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่พ่อใหญ่เช็ดตัวให้ เรา เราต้องต้องเช็ดตัวสิต้องเช็ดตัวสิ
น้องแก๊งจำปาเต็มชุดเลยนะคะ
อืมต้องเช็ดตัวหน่อย
แล้วตอบมาให้พวกหนูดิ ก็คือตอนเช้ามันหนาว หนูก็แบบว่าถ้าใคร
เย่โอ้โหสวัสดีจ้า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 ไม่มีใครซื้อขนมไม่มาเนาซื้อขนมให้หนูหน่อยสวัสดีจ้าโอ้โห
เปียสวัสดีจ้า
ตากับผมเดี๋ยวโอ้โห
รู้จักสวัสดี
เขินแล้วเขินแล้วเขินเรื่องอะไรเขินเรื่องอะไร เขินเรื่องอะไร
ใจ
โอ้ดีใจดีใจเหรอดีใจเหรอ ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตาขอบคุณครับสวัสดีครับ